ซีนจ้า5กล่องครับ อันนี้เป็น2นะฮะ สูตรเดิมสวัสดีครับ ก็คือ random แต่ชื่อไม่ได้ random spot นะครับ คนที่อยู่ในเบรกเหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะเพราะทุกคนโบ้หมดเนี่ยเชนวิทแฟนฉันแบงค์ทีหมอโอนัครินหมอโอวราธรเฮียเบี้ยแฟนฉัน พี่หนำทัชลิตแบงค์ทีตังแล้วก็ตีครับกับตีครับ ดูซิว่าใครได้อะไรจ๊ะ
กินได้เลยพี่ กินกันหมดแล้ว
มา
เลิกเลี้ยงเหรอพี่ เลิกเลี้ยงครับ
record scene แล้วใช่ป่ะ ใช่ List Randomizer บนสุดต้องเป็น เชนวิท เคล่างสุดต้องเป็นตีครับ Dice Roll Roll Dice 11 ทีฮะ6บวก5เป็น11 11 ทีดูเข้ารอบเดี๋ยวกด12 คนเข้ารอบนะ11 ทีว่าใครได้สคอมโบอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็11ตัง โรเบิร์ตสันเฟอร์มิโนไทเลอร์มอร์ตัน ชัชริต คอปเตอร์ โจต้ากอร์ดอน เคอร์ติส โจนส์ แฟนฉัน เดิร์กเคาท์จอห์นบาร์น แม็กซ์วอลแมน ชานารงตอเรส อลิสัน เบเกอร์ มา ตีฟ วราธร ฮาวิเอเลียน หลุยดีอาร์ส ดีวอตอริกิ แบงค์ที เอียนรัต ร็อบบี้คีน มิลเนอร์ สปอร์ตเดิมเลย เชนวิท เจอลาด แบรดลีย์ ฮาวิแบลร์ ติครับ ซาวีอลอนโซ คอนาเต้ โจโกเมส นักคาริน เทรนต์ เมอร์ฟี่ ออกเล็ก ชานารงดาวกลิช ฟาบินโย เคตา เฮีย เบีย เฮนเดอร์สัน มินามิโนะ ซิมิกาส ติครับ คีแกน การายวิลเลียมส์ แบงค์ที โอเว่น กาเลเกอร์ แอนฟิลด์สเตเดียม แฟนฉัน แวนไดแอนโมซาลา แล้วก็ พี่หนำ ทีอาโก้ กับมาเน่ ส่วนคนเข้ารอบ กดอีกหนึ่งทีได้แก่ นักครินทร์ NAKHA นักครินทร์ เข้ารอบจ้ะ ต้องอ่านอีกรอบว่าใครได้อะไรไหมคือเสียเวลาไม่ต้องนะ อ่ะก็ได้เพิ่งกี่โมงเนี่ย ต่างโรเบร์ตสันเฟอร์มิโนไทเลอร์มอร์ตันชัชริตจอต้ากอร์ดอนคาร์ติสโจนเบนซ์แฟนฉันมีไคจอห์นบานวอลแมนกับแวนไดโมซาลานะหมอโอมีตอเลสอลิสันเบเกอร์โจมาทีฟดาวกลิชฟาบินโยเกตาวลาทอนเป็นเอเลียนหลุยดีอาร์ดีวอลอลิกิแบงค์ทีมิรัชโรบิคีนมิลเนอร์ แล้วก็โอเว่นกาเลเกอร์แอนฟิลด์สเตเดียมเชนวิทมีเจอราร์ดแบรดลีย์ฮาวิแบร์ ติครับเป็นซาวิลอนโซโคนาเต้โจโกเมสคีแกนไรวิลเลียมส์นักครินเทรนต์เมอร์ฟี่ออกเล็กหมอโอบอกไปแล้วเฮียเบียเฮนเดอร์สันมินามิโนะซิมิกาเตียนแล้วแพ้เบนอ่านไปแล้วแล้วก็พี่หนำมีเทียโก้กับซาดิโอมาเน่จ้า กล่องที่หนึ่งจ้า เมื่อแบงค์บอกไม่ต้องตั้ง stack ไว้ก็ ทิ้งเลยก็ได้ เมื่อกี้ออก3 เซนป่ะ ใช่
3 เซน 3 เซน2ผ้า
อันนี้หนึ่งผ้าแล้วอันนี้เริ่มที่ผ้าเลย อันนี้เริ่มที่ผ้าจ้ะ ผ้าอยู่ไหนอ่ะผ้าอยู่นี่ ผ้าอยู่ใส นี่ป่ะผ้า เดียโก้โจต้า โจต้าไม่รันอันนี้ ผ้าโจต้าไม่รันเป็นของชัชริต มีอีกเบรกไหมหมายถึงว่าลิเวอร์พูลหรือเบรกอื่นๆขอรับ หมายถึงเบรกทั่วไปหรือว่าเบรกลิเวอร์พูลครับ เหมือนทั่วไปหรือลิเวอร์พูลอะ รัน อยู่ไหนอะ นี่ไง อลิสัน เบเกอร์ ทับ75 39ทับ75อลิสัน ลิเวอร์พูลเดี๋ยวจะมีอีกเบรกครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ list ให้ก็ได้มั้ง กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นเลือก spot ไหมจริงๆทำ combo แล้วเอาเป็นเลือก spot ไหมหรืออยากได้เป็นแบบ random เหมือนเดิม เอาเป็นเลือก spot ไหมทุกท่าน39ทับ75ที่เหลือก็จะเป็น base card ซึ่งเดี๋ยวข้าพเจ้าต้องแยกให้นะ มีใครมีความคิดเห็นไหม ต่อไปกล่องที่สองฮะ การ์ดลิเวอร์พูลเซตนี้นะหมายถึงว่าสวยกว่า การ์ด PSG ลายเซ็นจ้ะ ใครส่งอะไรมาจ๊ะ ภรรยาส่งอะไรมาไม่รู้ เบรกก่อน แจกคนที่ลงเบรกนี้ครับที่เหลือ โอ้โห ลูกพี่ครับ ใจร้ายไปหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ทำ ถูกสุดแล้วนะครับพี่ ผมทำถูกสุดแล้วนะครับพี่ เรา Glitch Celebration Alisson You Never Walk Alone ไหนลายเซ็นล่ะ กูลายเซ็นหลุดออกมาจริงๆเลยไมเคิลโอเว่น เฟอร์มิโนนี่ไงลายเซ็น ลายเซ็นอยู่นี่จ้ะ ยังไม่ให้ดูด้วย วางไว้ก่อน รันล่ะ นี่ไงรัน สีเหลืองคือทับเท่าไหร่นะ เทียโก้อีกใบแล้วสีเหลือง ทับ50 24 ทับ 50งวดนี้เทียโก้เป็นพี่หนัน เทียโก้รันอีกใบแต่คนละเบรกกันนะอันนี้พี่หนำได้ เทียโก้ทับ 50ครับ
ไปเซ็นออกแล้ว
กำลังลีลาอยู่ครับเพราะเดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินไปครับ ลายเซ็นที่ออกคือ กล้องโคตรเอียงเลย กล้องเอียงจริงจัง กล้องเอียงมาหน่อยวะ เห็นเข่าใครอะ
อะไร
จอร์แดนเฮนเดอร์สันเฮนโด เฮียเบีย เฮนโดไม่รัน
ลายเส้นลายหลันน้อย
มันคงทำแต่ base auto แล้วก็แบบ short print เห็นแบบพวกทับ25พี่ไม่รู้สึกไม่มีสูงกว่าทับ25เลยป่ะ แล้วกล้องเป็นอะไรเนี่ย เติ้ลคงตีเนียน ไม่ซื้อมาเปลี่ยนให้ซื้อเองก็ได้วะ เดี๋ยวมันก็ drop ลงมา เฮนโด กล่องที่3ครับ ผ้าไหม เห็นมันชอบสลับกันระหว่างผ้ากับลายเซ็น
ก็เลย
เฮ้ยลายเซ็นอีก
ยินดีด้วยครับ
ลายเซ็นลายเซ็น ลายเซ็นจ้ะ ไหนอ่ะ เดี๋ยวมันหลุดออกมาเลยนะ เดี๋ยวไม่ได้ลุ้นนะ
น่าจะมากับหลัง
โอ้โห ลึกไหมเนี่ยอันนี้ นี่ปะ
เอาอันนี้ละอันนี้ละพี่
เห็นสติ๊กเกอร์ละ เล็บเขา นี่ไงบอกว่ามากับรัน
นี่รัน มินามิโนะ ทับ150
มีนามิโนะ
มินามิโนะสปอร์ตเดียวกับเฮนเดอร์สันเลยเฮียเบี้ย เห็นจากตัวแล้วเหมือนพี่แฟนฉันจะได้ลายเซ็นแล้ว เหมือนพี่แฟนฉันจะได้ลายเซ็นแล้วเลย เห็นจากแขนเสื้อก็ควรจะรู้แล้ว เป็นตัวโอสคูอ่ะ
ตัวซ้ำกับเด็กที่แล้ว
เหมือนตัวซ้ำเบรกที่แล้วเลย พี่เดิร์ก
อ้าว แบงค์ทีหรือเปล่า
แฟนฉัน
โอ้
วิทพี่เดิร์ก
เขาบอกไม่เอาครับพี่ถ้าไม่ใช่ตอเลสกับเจอราร์ดเขาไม่เอา
ไม่รัน ไม่เอาเหรอ
พี่แรนดอมแจกได้เลย
พี่แฟนฉันไม่เอาครับ
เขาบอกว่าตัวนี้เขาไม่ชอบครับ
พี่แฟนฉัน
พี่แรนดอมแจกคนเบรกได้เลย
เท่ากับ2 เซน 1 ผ้า ต่อไปกล่องที่4นี่เขาบอกแจกคนที่ลงเบรกไปเลย เป็นคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ควรจะผ้าแล้ววะ
เป็นดีพี่ ข้างหนาใช่ป่ะ
ผ้า
หนา
ผ้า
ใบหนาๆเลย
ผ้ากับรันอยู่ไหนไม่รู้ รันหาไม่เจอเลย ผ้า
ไม่ต้อง
คือโอ้ผ้าสีดำด้วย รายวิลเลียม อันนี้เป็นสีดำ วิลเลียม งวดนี้เป็นตีครับ รู้สึกว่าตีครับนี่ ที่ทุกสปอร์ตเลย รันเมื่อกี้อยู่ข้างหลังนะนี่ไง insert run ปะ Trent
ไป
Green 60/150 Trent คือนักครินทร์ เท่ากับเราเหลืออีกหนึ่งกล่อง มันจะแบบว่าไม่แถมหน่อยเลย ทำไมจัดได้พอดีเป๊ะ นี่อะไรสองผ้า
2 เซน
2 เซนเมื่อกี้เป็น3 เซนงูนี้ต้องเป็น3ผ้าแน่เลยถ้าตามสัดส่วนถูกไหมพี่
มันก็ไม่เสมอไปเลย
last box ทุกท่าน ลายเส้นหน่อยเถอะ ผ้า ว้า ว้า
ปิดเบรกได้เลย
ว้า มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย ผ้าเทรนด์ อ้าว รันเทรนด์แล้วก็ผ้าเทรนด์ด้วยผ้าเทรนด์ไม่รัน แล้วก็ ถ้าผ้า10คือ เทรนด์อีกใบโอ้เทรนด์แม่งโคตรคุ้มเลย เทรนด์ and เทรนด์ เทรนด์ได้3ฮิตเลยอะ ไม่แบ่งใครเลยอะ2/50แล้วก็ also ผ้าเทรนด์ไม่รัน spot เทรนด์คุ้มครับ ได้ไป3ใบครับ spot เทรนด์ เดี๋ยวงวดหน้าทำ pick your spot ดีกว่าวะ เดี๋ยวทำ pick your spot ดีกว่า น่าจะได้สักเบรกนึงแล้วก็หมด
ที่ทำแล้ว20ทีละ22เบรกก็22
เทรนด์มี3ใบนะครับทับ150กับทับ50เทรนด์มี2ใบเจอหลาดอยู่ไหนนั่นน่ะดิผ้าเทรนด์ไม่รัน1ใบนะครับ อลิสันทับ75 1ใบ ครับ มินามิโนะทับ150 1ใบ เทียโก้ทับ50 1ใบ ผ้าโจต้าไม่รัน1ใบ ผ้ารายวิลเลียมไม่รัน หนึ่งใบแล้วก็ลายเซ็นพวกนี้ออกสองใบเป็นพี่เดิร์กเขากับ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ครับ เข้ารอบ random ไปแล้ว That was break 2เห็นไหมแบงค์เชื่อยังว่ามัน
ไวเหมือนโกหก
รวดเร็วไวเหมือนโกหกครับทุกท่าน
Star Wars เต็มนะพี่
Star Wars เหลือ